สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหมวกกันน็อก LS2 รุ่นใหม่ MX 436 Pioneer เรามาดูรูปทรงกันก่อนนะครับ หลายหลายคนชอบเรียกว่าหมวก motard แต่จริงๆแล้วอ่ะ LS2 ผลิตรุ่นนี้มาไม่ได้เป็นหมวก motard นะครับ มันคือหมวก ถ้าพูดง่ายๆมันคือหมวกวิบากที่มาใส่ visor หน้า เพราะฉะนั้นการเก็บลมเก็บเสียงเนี่ย มันจะเทียบสู้หมวกประเภท motard ไม่ได้ หรือหมวกประเภท dual sport ไม่ได้ครับ มันเหมาะสมสำหรับการขี่ enduro หรือการขี่ที่ในความเร็วไม่สูงมาก คือหมวกรุ่นนี้ถ้าเกิดโดนลมปะทะที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย เสียงลมอะไรจะค่อนข้างเข้าเยอะ อันนี้คือบอกตรงๆเลย แต่ข้อดีข้อเด่นของหมวกรุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับการขี่ enduro มาก น้ำหนักเบา มีระบบระบายอากาศที่ดี แม้กระทั่งเราขี่ enduro อะครับ เข้าลุยฝุ่นเนี่ย เราปิดชิลไว้อย่างเงี้ย เราก็ยังหายใจออกแบบสะดวกสบาย ถ้าเทียบกับหมวกเต็มใบหรือหมวก flip up อะครับ มาดูที่สเปคหมวกก่อนนะครับ เปลือกหมวกตัวนี้ทำจากวัสดุ KPA หรือ Kinetic Polymer Alloy Polymer ก็คือพูดง่ายๆคือพลาสติก Alloy ก็คือโลหะ เป็นส่วนผสมของระหว่างพลาสติกกับโลหะ พลาสติกเนี่ยมีคุณสมบัติที่เหนียว ผสมโลหะเข้าไปนิดๆนึงทำให้เกิดความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น หมวกตัวนี้คือศัพท์ตัวนี้ไม่ค่อยมีคนใช้ LS2 ระบุไว้ว่าเป็นหมวกประเภท long oval long oval คือพอมองด้านบนเนี่ยจะเป็นรูปไข่ ลักษณะรูปไข่ดียังไง รูปทรงมองแล้วเพรียว มีช่องว่างระหว่างปาก กับตัวหมวกกันน็อกค่อนข้างเยอะ หายใจสบาย เหมาะสำหรับสรีระรูปร่างคนไทยครับ น้ำหนักตัวนี้ทาง LS2 เนี่ยระบุไว้ว่า 1,350 บวกลบ 50 กรัม ทีนี้เปลือกหมวกภายนอกรุ่นนี้นะครับ มีทั้งหมด 3 shelf S M เล็ก L กลาง XL 2L ใหญ่ น้ำหนักอาจจะต่างกันประมาณเกือบเกือบ100 กรัม เดี๋ยวเรามาชั่งจริงดูนะครับ อันนี้เป็นเครื่องชั่งมาตรฐาน มีเราปรับหน่วยเป็นกรัมไว้นะครับหมวกอันนี้คือไซส์ L ไซส์ L นะครับไซส์ L ชั่งจริง 1,440 กรัม อันนี้ไซส์ XL ไซส์ XL ไซส์ L หนักกว่านิดนึงแน่นอน 1,550 กรัม ทีนี้ไซส์ M พอดีตัวอย่างไซส์ M ไม่ได้เอามาไซส์ M ก็จะคือจะเบาไปประมาณ 80 กรัมครับ ทีนี้มาถึงรูปร่างภายนอกกันละกันว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับความพิเศษของใบนี้ จริงๆแล้วอ่ะ LS2 มาตรฐานยุโรปเนี่ยเพิ่งจะผลิตหมวก ทรงนี้มาเป็นครั้งแรก หมวกประเภทหมวกวิบากที่มี visor หน้า ที่เราเคยเห็น แบบอื่นๆที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับ คืออาจจะเป็นมาตรฐานอเมริกามาตรฐานจีน ก็ว่ากันไป มาเจาะลึกใกล้ๆดู รุ่นนี้มี visor ครับ visor หน้ากันลม มีล็อก มีตัวล็อกนะครับ คือนี่ผม test แล้วไม่ต้องห่วงเลยคือวิ่งความเร็วสูงๆไม่มีเปิดแน่นอน แล้วก็มีแว่นกันแดด นะครับแว่นกันแดด เอาขึ้นเอาลงได้ นี่ ครับ ค่อนข้างสะดวกสบายเวลาเราขี่ท่องเที่ยว มาดูกันที่ภายใน ภายในตัวนี้เป็นระบบ Quick Release สายรัดนะครับ ใช้ง่ายปลดเร็วปลอดภัยไม่ต้องห่วง ทีนี้มาดูที่ระบบนวม ระบบนวมตัวนี้ก็คือเป็นระบบ เขาเรียกว่าระบบ Emergency สมมุติเราเกิดอุบัติเหตุ นอนแผ่อยู่บนถนน มีคนเข้ามาช่วยเหลือ การที่จะถอดหมวกกันน็อกแน่นๆออกไปเนี่ย บางทีอาจจะทำให้ส่งผลกระทบถึงสันหลังถึงคออะไรก็แล้วแต่ทำให้บาดเจ็บเพิ่มมากขึ้น ระบบนวมตัวนี้ สามารถดึงออกได้เลยดึงออกใต้คอ นะครับ ดึงออก ทั้งสองข้างเลย พอดึงออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้สามารถถอดหมวกออกจากผู้บาดเจ็บได้ง่ายทำให้การปฐมพยาบาลง่ายครับ ไหนๆแกะละมาดูที่นวมด้านในกันเลย สำหรับด้านในรุ่นนี้ไม่ได้เว้าหลบลำโพงสำหรับใส่บลูทูธนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าเพื่อนคนไหนที่ชอบใส่บลูทูธชอบฟังเพลงตัวนี้เราก็สามารถเจาะช่องโฟมเว้าหลบได้ ส่วนเรื่องมีหลายๆคนถามอ่ะเรื่องเสียงรบกวนเวลาขี่เร็วๆอ่ะคือที่บอกไปตั้งแต่แรกเนี่ยหมวกรุ่นนี้นะครับไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ Dual Sport การขี่ความเร็ว 160 180 ขึ้นมันคือหมวก Enduro หมวก Cross Country ขี่ไปในทาง Enduro ทางวิบากทางลูกรัง ถ้าให้ผมพูด ความเร็วประมาณ 120 ถึง 140 เนี่ย เสียงไม่ดังมาก ฟังบลูทูธได้ แต่ถ้าเกินกว่านี้เสียงลมจะค่อนข้างเยอะแล้ว ก็จะฟังบลูทูธฟังอะไรไม่ค่อยได้ยินแล้วครับ ทีนี้มาดูวิธีการ ถอด visor คือหมวกตัวนี้ครับ เราสามารถถอด visor ออกได้ แล้วใส่แว่น goggle เพื่อไปขี่วิบากขี่ enduro ได้เลย เดี๋ยวจะมาดูวิธีถอดกันถอดไม่ยากครับ เหรียญบาทเหรียญเล็กแค่นั้นเอง ก็คือเป็นน็อตธรรมดาครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็ถอดออก เอาไปเก็บไว้ที่บ้าน แล้วเราก็ใส่แว่น goggle ได้เลย ทีนี้พอถอดออกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ก็ใส่แว่น goggle วิบากได้ตามปกติเลย ก็คืออันนี้ลองแล้ว พอถอดปุ๊บเนี่ยนะ น้ำหนัก มันก็จะเหลือเท่านี้เลย ขึ้นชิวมันก็ข้างน้ำหนักครับ ชิวจะมีน้ำหนักเยอะ สีที่เอาเข้ามา สีไม่ใช่ที่เอาเข้ามา สีที่มีทั้งหมดของปี 16-17 เนี่ยก็จะมี 3 สี ขาวดำ ขาวส้ม ดำไฮวิส ใครชอบสีไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ใครต้องการมาดูตัวจริงก็สามารถดูได้ที่ตัวแทนจำหน่ายต่างๆของ LS2 Thailand ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามก็คือถามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมี น้องไปตอบคำถามทุกคำถามครับ ขอบคุณครับ